สอบเพิ่ม แก๊งเรือเพื่อนแตงโม โบทีเค ประเด็นใหม่พยานอ้าง โรเบิร์ตโยนแก้วไวน์ทิ้ง ตำรวจเรียกโบทีเค และก๊วนเรือสปีดโบ๊ทแตงโม เข้าสอบปากคำเพิ่ม สำหรับแซนเลื่อนนัด อ้างติดธุระ เผยปมใหม่ มีพยานอ้างเห็นโรเบิร์ต โยนแก้วไวน์ลงแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในประเด็นนี้ นอกจากสอบปากคำ ตำรวจยังได้จัดส่งนักประดาน้ำ ดำน้ำค้นหาวัตถุพยานในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งพบแก้วต้องสงสัย ในบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างของนางสาวนิดา หรือแตงโม นอกจากนี้ยังพบถุงบรรจุวัตถุสิ่งของที่ไม่ทราบชนิดอยู่ใกล้กับแก้วต้องสงสัย จึงเก็บไว้เป็นวัตถุพยาน และจะส่งตรวจหาตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ของนายโรเบิร์ต และผู้อื่นที่อยู่บนเรือก่อนพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาหรือแตงโมหรือไม่